สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ตัวทัศน์เองเนี่ยมีสินค้าหนึ่งที่อยากนำเสนอมากก็คือตัวนี้ครับ SBD Fiber นะครับสำหรับใครที่เคยมีปัญหาแบบนี้นะครับมีอาการท้องผูกไม่ขับถ่ายทุกวันบางคนโอ้สามวันถ่ายทีบางคนอาทิตย์หนึ่งถ่ายทีอย่างเงี้ยลำไส้ก็ดูดซึมของเสียไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายทำให้ผิวหมองคล้ำหรืออาจจะมีกลิ่นตัวหรืออาจจะมีกลิ่นปากออกมาได้เพราะเราไม่ยอมขับถ่ายทุกวันครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์ของเสียออกจากลำไส้เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองชงให้ดูว่ารสชาติหน้าตาหรือสีมันจะเป็นประมาณไหนหนึ่งกล่องเป็นแบบนี้นะครับซาบายดีไฟเบอร์หรือว่า SBD ไฟเบอร์มีซองแบบนี้ทั้งหมดสิบซองในกล่องนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นรส fruit punch นะครับอ่าโอ้ซองนี่แน่นๆเลยนะฮะใส่มาให้เยอะมากแล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าครับเทลงไปเลยชงอย่างนี้นะผมกินวันวันละหนึ่งซองก่อนนอนนะครับชงไปเลยอืมหอมนะครับสีน่ากินมากสวยงามนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับแล้วเราก็กินก่อนนอนเนี่ยวันละหนึ่งแก้วอืมอร่อยเปรี้ยวๆนะครับอย่างที่บอกเลยเป็นรสฟรุตพันช์เนี่ยครับเคล็ดลับง่ายๆวันละหนึ่งซองนี่เองเราไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรไม่เกินแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงประมาณนี้เนี่ยรู้เรื่องเลยมันจะขับถ่ายออกมาใครที่มีปัญหาท้องผูกอะไรพวกนี้เนี่ยจะถ่ายได้ง่ายมากนะครับไม่ได้ปวดเบียดแต่ที่สำคัญทานต่อเนื่องนะมันสามารถทำให้เราเนี่ยพุงยุบไปด้วยนะครับพอพุงยุบเนี่ยแต่งตัวออกมาใส่เสื้อผ้าอะไรก็ดูสวยดูดีดูหล่อดูเท่อะไรขึ้นมาที่สำคัญนะครับทำไมถึงต้องกินตัวนี้ด้วยเราไม่สามารถไปกินผักปริมาณเยอะๆมื้อละกิโลมื้อละกิโลเป็นวันหนึ่ง สองสาม กิโลได้เพราะมันกินไม่ไหวถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยกิน SBD Fiber กล่องเดียวนะครับไอ้ตัวเดียวนะครับจบไปเลยแล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับใครที่สั่งซื้อมาตอนนี้นะครับคุณสามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปให้คุณได้